อัปเดตนะครับเรื่องราวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ อีกหนึ่งสถานการณ์นะครับที่ไม่ปกติของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็คือเอริก เทน ฮากนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับเป็นแรงบันดาลใจของผู้เล่นในทีม จริงๆแล้วนะครับในเกมล่าสุดนะครับที่แพ้ฟูลแลมเนี่ยนะครับมันไม่ happy เท่าไหร่สำหรับบรูโน่นะครับและที่สำคัญก็คือบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับมีอาการบาดเจ็บนะครับเขาแสดงกิริยาท่าทางบางอย่างนะครับที่ไม่อยากลงสนามในเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนซิตี้นะครับกับบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยนะครับเรียกกันว่าไม่ค่อยถูกโฉลกกันเท่าไหร่นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับดู line up คืนนี้นะครับผมย้ำนะตอนสามทุ่มนะครับ line up คืนนี้นะครับว่า อ่าประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มนะครับว่าบรูโน่จะได้ลงหรือเปล่าไม่งั้นประเด็นในข่าวเนี่ยครับมันชัดเจนนะครับกับความขัดแย้งนะครับ